อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกัน นะครับ ก็ พูดถึงผลลัพธ์ของระบบแรงสองมิตินะครับ ก็อย่างภาพนี้เนาะก็คือ แรง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม นะครับ ที่กระทำกับวัตถุตัวนี้เนาะ แล้วก็เราหาระยะ D มาเนาะ ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม นะครับ ก็อย่าลืมว่าระยะ D เนี่ยมันคือระยะตั้งฉากเนาะ จากจุดหมุน O ถึงแนวแรง S ต่างๆเนาะ ดี หนึ่ง เนี่ยระยะมันก็ไอระยะนี้ก็ต้องตั้งฉากกับแรง เอฟ หนึ่ง นะครับ ดี สอง ก็ต้องตั้งฉากกับแรง เอฟ สอง เนาะแล้วก็ ดี สาม ก็ตั้งฉากกับแรง เอฟ สาม นั่นเองนะครับ อ่าเมื่อเราหาระยะ D ได้แล้วเนาะ เราสามารถใช้สมการซิกมาโมเมนต์ได้นะครับอ่าถ้าตามทฤษฎีใช่ไหม เราก็สามารถเขียนได้ว่า โมเมนต์นะ ที่จุด O นะครับ มันก็จะเท่ากับแรง เอฟ หนึ่ง คูณ ดี หนึ่ง เนาะ บวกกับ เอฟ สอง คูณ ดี สอง เนาะแล้วก็บวกกับ เอฟ สาม คูณ ดี สาม ได้เนาะอันนี้ก็คือ โมเมนต์นะครับ ก็จะเท่ากับผลรวมของ โมเมนต์ย่อยเนาะอันนี้คือโมเมนต์รวมนะครับที่จุด O หรือถ้าเราหา R มาได้เนาะ อย่างที่ นักศึกษาอาจจะ พอจำได้แล้วเราสามารถที่จะรวมแรง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เนี่ยเป็นแรงลัพธ์ตัวเดียวนะครับ แล้วเราก็หาระยะเนาะ ของแรงลัพธ์ตัวเนี้ย กับระยะ D นะครับ อ่าซึ่งอันเนี้ย มันก็คือ โมเมนต์รวมของแรงลัพธ์ R นั่นเองเนาะ ก็คือโมเมนต์ เอ็ม โอ เนี่ย เอ่อ เราหาจากสมการนี้เนาะ ก็คือเราจะทราบเอ่อ เอฟ หนึ่ง ดี หนึ่ง เนี่ยเราเราทราบเนาะ เอฟ สอง ดี สอง เอฟ สาม ดี สาม เนาะฉะนั้นก็จะหา เอ็ม โอ ได้เนาะ อ่า ก็คือหา เอ็ม โอ ได้นะครับ คราวนี้ ถ้าเราอยากทราบว่า ระยะ D นะครับจากจุด O ถึงแรงลัพธ์ R เนี่ยมีระยะเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เราก็ถ้าจำทฤษฎีได้เนาะ ก็คือ เอ็ม โอ เนาะ เท่ากับ R คูณ D เนาะ อ่า อ่าแล้วจะเท่ากับ เอฟ หนึ่ง คูณ ดี หนึ่ง เท่ากับ เอฟ สอง คูณ ดี สอง เนาะเท่ากับ เอฟ สาม เออนี่บวกผู้ผิดบวกนะ บวกบวก เอฟ สาม คูณ ดี สาม เนาะ อ่ะตรงนี้เราหาได้เนาะ อ่ะ ก็คือเราจะรู้ตรงนี้นั่นเองเนาะ ส่วน R เนาะเราสามารถหาได้เนาะจากการรวมแรงเนาะ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม หาเป็นแรงลัพธ์ออกมานะครับฉะนั้นเราจะหาระยะ D ได้เนาะระยะ D นี้คือ ระยะ จาก จุดหมุนนะครับ O นะครับ ถึง แนวแรงลัพธ์เนาะ แนวแรงลัพธ์ R นี่เองเนาะ R คราวนี้เราจะรู้ไปทำไมว่า ระยะ D เนี่ย จากจุดหมุนถึงแนวแรงลัพธ์ R เนี่ยเราอยากจะรู้ทำไมนะครับ ก็คือสมมุติเรามีโครงสร้างทางกลนะครับ หรือระบบบางอย่างนะครับ เรารวมแรงลัพธ์ได้เนาะ เราอยากรู้ว่าแรงลัพธ์นั้นเนี่ย มันผ่านที่จุดใดของโครงสร้างเนาะ อ่าเพื่อในเพื่อที่ในอนาคตเนาะถ้าเราจะไปเรียนวิชาทางออกแบบเนี่ย ถ้าเรารู้ว่าตำแหน่งแรงลัพธ์มันผ่านที่จุดไหนเนี่ย อ่า ตรงจุดนั้นเนี่ยเราอาจจะ เอ่อให้ความสำคัญเป็นพิเศษเนาะว่าเออตรงจุดนี้แหละเป็นจุดที่แนวแรงผ่านนะครับ เราควรที่จะ อาจจะไปเสริมความแข็งแรงเนาะหรือมีการออกแบบที่พิเศษกว่าจุดอื่นเองเนาะ อาฉะนั้นเราจะหาระยะ D ได้เนาะ จากสมการนี้นะครับ D นะครับ เท่ากับ เอ็ม โอ นะครับส่วนด้วย R R เมื่อ เอ็ม โอ คืออะไรเนาะ เอ็ม โอ ก็คือเทอมนี้นี่เองนะ เอฟ หนึ่ง คูณ D หนึ่ง เนาะบวก เอฟ สอง คูณ D สอง เนาะแล้วบวกกับ เอฟ สาม คูณ D สาม นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ส่วนด้วย R เนาะ R ก็คือ แรงลัพธ์เนาะจากการรวมแรงสามแรงหรือสี่แรงก็ว่าว่ากันไปนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูปัญหาเนาะ เขาให้หา determine เนาะ the resultant of the four force เนาะ resultant คำนี้นะครับแปลว่าแรงลัพธ์เนาะ R E S U นะแล้วก็ L A N T เนาะก็คือแรงลัพธ์นั่นเองเนาะ อ่าแรงลัพธ์เนี่ยถ้าจำกันได้เนาะมันจะมีแรงลัพธ์ในแกน x ใช่ไหม R X เนาะ แล้วก็ R Y นะครับ อ่าแล้วก็ แรง R เนาะ แรงลัพธ์ R ก็จะเท่ากับ root เนาะของ R X กำลังสองบวก R Y กำลังสองเนาะ อ่าฉะนั้นเนี่ยเราต้องหาแรงเนาะ ในแกน x แกน y มาก่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็รวมเป็น R X R Y นะครับ แล้วก็ไปหาแรงลัพธ์มา นั่นเอง โอเคคราวนี้ภาพนี้นะครับ เป็นเหมือนชิ้นงานสี่เหลี่ยมนะครับ มีแกน x แกน y มาให้แล้วนะครับถ้านักศึกษาเห็นเนาะ นี่คือแกน x นะครับ แกน y เนาะขึ้นข้างบนนะครับ มีจุด O เนาะ จุด O ก็ มีแรง แปดสิบ นิวตันเนาะ กระทำกับระนาบขนาด สามสิบ องศานะครับ ในจุด O นะครับ แปดสิบ นิวตันเนาะ มีแรง สี่สิบ นิวตันเนาะ กระทำกับจุดนี้นะครับ อ่า แล้วก็มีแรง ห้าสิบ นิวตันเนาะกระทำขึ้นข้างบนนะครับ ตรงตำแหน่งกลางภาพแล้วก็ หกสิบ นิวตันเนาะ กระแทงกระทำเอ่อเป็นมุม สี่สิบห้า องศา นะครับ กับแนวดิ่งนะครับ อ่าแล้วก็มีอันนี้นะครับ อันนี้คือโมเมนต์นะครับ อย่างที่เคยเกริ่นไปโมเมนต์เขียนได้สองแบบเนาะก็คือ จะเขียนเป็น วนแบบนี้ก็ได้เนาะหรือจะเขียนเป็นอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ อ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ อันนี้เป็นโมเมนต์ เอ่อ ตัวเข็มนาฬิกาด้วยนะครับตัวเข็มนาฬิกาเนาะ อ่าตัวเข็มก็เป็นบวกนะครับ โอเคขั้นตอนคือนะเราก็ต้องหา องค์ประกอบของ แรงในแต่ละแกนก่อนนะครับว่า มีแรงอะไรบ้างนะครับในแต่ละแกน อ่า อ่าก็ตามเลยเนาะก็คือเราต้องหาค่า r เนี่ยเนาะก็จะมี rx ry เนาะ r ก็คือ แรงลัพธ์ในแกน y เนาะ อ่า rx นะครับก็คือ แรงลัพธ์นะครับในแกน x นะครับ อ่าเราดูว่ามีแรงอะไรในแกน x บ้างเนาะแกน x คือแกนไหนครับแกนที่แนวนอนตามนี้เนาะ อ่า
สิบนิวตัน
อ่าสี่สิบเห็นชัดๆเลยแล้วก็มีสี่สิบแน่นอนเนาะ
แล้วก็
สี่สิบนะครับ
คอส
อ่าแล้วก็แปดสิบเนี่ย
สิบ
เราก็ต้องแตกแรงเนาะมาในองค์ประกอบของแนวนอนเนาะก็เป็นแปดสิบ cos สามสิบ
แปดสิบคอสสามสิบ
แปดสิบ cos สามสิบนะครับ อ่าแล้วก็ หกสิบอ่าหกสิบตัวนี้นะครับ ถ้าเราหาองค์ประกอบในแนวนอนเนาะ มันจะเป็นหกสิบไซน์เอ่อ cos สี่สิบห้าเนาะแต่ว่าทิศทางเนี่ย มันตรงข้ามกับแกน x เนาะเราก็ให้เป็นลบไปเนาะ
ลบ
ลบหกสิบ
คอสสี่
อ่า cos cos สี่สิบห้าเนาะโอเค cos สี่สิบห้านะครับ องศา อ่ะก็คือสมการบนนี้เนาะสี่สิบ บวกแปดสิบ cos สามสิบแล้วก็ลบหกสิบ cos สี่สิบห้าเนาะทิศทางของเวกเตอร์ตัวไหนที่สวนทางกับแกน x ที่เราตั้งเนาะก็เป็นลบนะครับทิศทางไหนที่ตามเวกเตอร์ที่เราตั้งก็เป็นบวกนะครับ อันนี้ก็จะได้ หกสิบหกจุดเก้า นิวตันนะครับ อันนี้คือผลรวมของแรงในแกน x เนาะก็คือ rx นั่นเองเนาะ ry เนาะก็คือผลรวมของแรงนะครับในแกน y เนาะ แกน y เราต้องดูก่อนเนาะเราตั้งแกน y ไว้เนาะ ทิศทางของลูกศรที่ ชี้ตามแกน y นะครับก็จะเป็นบวกทิศทางไหนที่สวนทางกับแกน y ก็เป็นลบนะครับอ่าแกน y มีหนึ่งหนึ่งแรงแน่ๆเลยคือห้าสิบตัวนี้นะครับที่ชี้ขึ้นด้านบนเนาะอ่าแกน x แกน x คือขวานี้เนาะแกน y คือข้างบนนะครับ อ่าห้าสิบเนาะเป็นบวกเนาะเพราะว่าชี้ขึ้นด้านบนเนาะตามแกน y ที่เป็นบวกเนาะ แล้วก็หกสิบ sin สี่สิบห้าอันนี้ก็เป็นบวกเนาะ บวกหกสิบ sin สี่สิบห้าองศานะครับ นี่เนาะ อ่า หกสิบ sin สี่สิบห้าเนาะแล้วก็แปดสิบ sin สามสิบเนาะ บวกแปดสิบ sin สามสิบเนาะ อ่าหมดยางเนาะก็หมดแล้วนะ หมดแล้วก็หาคำตอบมานะครับซึ่งอันนี้มันก็จะได้หนึ่งสามสองจุด สี่ นิวตันนะครับ โอเคเราให้เราได้ rx ry แล้วนะครับเราก็หา r ลัพธ์เนาะ ก็ใช้สมการนี้เนาะ r ลัพธ์เนาะเท่ากับรากที่สองของ rx กำลังสองบวก ry กำลังสองนะครับ มันก็คือ อ่า รากที่สองของ หกหกจุดเก้ากำลังสองนะครับบวกกับ หนึ่งสามสองจุดสี่กำลังสองเนาะ อ่าก็แก้ตัวเลขออกมาเนาะก็ได้ R ลัพธ์มาเป็นหนึ่งสี่แปดจุดสามนิวตันเนาะ อ่านี่คือแรงลัพธ์นะครับที่ กระทำกับวัตถุตัวนี้นะครับ ก็ เราก็หาในแกน x ก่อน rx เนาะ rx ก็คือ sigma fx อย่าลืมว่าเวกเตอร์ของแรงเนาะที่มีทิศทางที่ชี้ไปตามแกน x ที่เป็นบวกก็จะเป็นค่าบวกเนาะ แล้วเวกเตอร์ของแรงตัวใดเนาะที่ชี้สวนทางกับแกน x นะครับที่เราตั้งไว้ก็เป็นลบเช่นตัวนี้เนาะ หกสิบ cos สี่สิบห้าเนาะ ก็คือแรงตัวนี้นะครับ หกสิบ cos สี่สิบห้าเนาะมันสวนทางกับแกน x ที่เราตั้งไว้เนาะเราให้แกน x ด้านขวาเป็นบวกนะครับ หรือเอ่อ แปดสิบ เอ่อ sin สามสิบมันที่ทางตามแกน y ก็จะเป็นบวกนั่นเองเนาะ โอเคเราได้แรงลัพธ์แล้วนะต่อไปเราก็จะหา ตัวโมเมนต์นะครับ อ่าหามุมก่อน เนาะ เทต้าก็คือ arc tan นะครับ arc tan ของ ry ส่วนด้วย rx นะครับ อ่าก็ กดเครื่องคิดเลขได้เลยนะ arctan นะครับ ry หารด้วย rx นะครับ อ่าก็แทนค่าไปเนาะ arctan เนาะ ry คือ หนึ่งสามสองนะครับ จุดสี่เนาะหารด้วย rx คือ หกสิบหกจุดเก้าเนาะ อ่าก็ได้มุมมาเนาะมุมของแรงลัพธ์คือ หกสิบสามจุดสอง องศานะครับ อันนี้คือมุมของแรงลัพธ์นะครับ โอเคพอเราหามุมของแรงลัพธ์ได้เสร็จนะครับ ก็คือโมเมนต์นั่นเองนะครับ ที่จุด O นะครับ ก็หาโมเมนต์ที่จุด O เลยนะครับ อ่าคราวนี้ ในตอนหาโมเมนต์จุด O นะครับ สิ่งที่สำคัญคือเราต้องดู ระยะตั้งฉากนะครับของแต่ละแนวแรงให้ดีนะครับ ว่าระยะตั้งฉากนั้นมันคือตัวใดนะครับ แล้วก็ตรงจุด O เนี่ย แรงแปดสิบนิวตันมันเกิดที่จุด O พอดีนะครับ จุดที่เราใช้ในการเขาเรียกว่า take moment เนาะหรือเลือกเป็นจุดหมุนเนี่ย ถ้ามันมี แรงผ่านนะครับ แรงนั้นจะไม่สามารถหาระยะตั้งฉาก B ได้เนาะอ่าคือโมเมนต์เนี่ยจะเท่ากับแรงคูณระยะทางเนาะแต่ถ้าเราเลือกจุด O ตรงเนี้ย มันก็คือระยะของ แปดสิบ ห่างจากจุดหมุนก็เป็นศูนย์นะฮะนั่นเองนะครับ มันก็เลยไม่สามารถเอาไปคิดได้นั่นเองเนาะ ฉะนั้นการเลือกจุดหมุนเนี่ย ถ้าเราเลือกจุดหมุนดีๆนะครับ เราสามารถที่จะ ตัดแรงต่างๆที่เราอาจจะไม่ต้องการที่ใช้คำนวณออกไปได้เนาะ แต่อันเนี้ยเขากำหนดมาแล้วเนาะเป็นโมเมนต์ที่จุด O นะครับ ก็เอ่อ เอ็ม โอ เนาะ เท่ากับซิกมา F คูณ D เนาะแรงคูณระยะตั้งฉากเนาะแล้วก็ทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวกนะครับ มีโมเมนต์ที่ทวนเข็มอยู่แล้วเนาะก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรตัวนี้นะครับ มันเป็นทวนเข็มนาฬิกาเนาะก็คือดูจากทิศทางมันเนาะ มันหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ อ่า ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ตัวแรกเป็นบวกเนาะเพราะว่าทิศทางทวนเข็มนาฬิกาเนาะ แรงห้าสิบเนาะ เราก็ดูแรงห้าสิบนะครับ ห่างจากจุด O เนาะ ก็คือห้าเมตรนะครับแล้วก็ถ้าเราดูแนวโน้มของแรงห้าสิบเนี่ย มันจะทำให้หมุน ทวนเข็มเช่นกันนะครับก็คือจับจุด O เป็นจุดหมุนไว้เนาะเราก็รู้ว่าแรงห้าสิบเนี่ยแนวโน้มมันจะทำให้วัตถุเนี่ย หมุนทวนเข็มหรือตามเข็มเนาะ เอ่อมันก็เป็นตามเข็มเช่นกันเนาะตามเข็มก็เป็นลบเนาะ ลบด้วยห้าสิบนะครับคูณกับระยะตั้งฉากของมันคือห้านะครับ ก็คือระยะนี้เนาะห้านะครับ อ่าแล้วก็ มีอีกแรงหนึ่งก็คือหกสิบ หกสิบเนี่ยมันมีทั้ง cos และ sin เลยเนาะเอาเป็นหกสิบ cos สี่สิบห้าก่อนเนาะก็คือแรงตรงนี้เนาะ หกสิบ cos สี่สิบห้าเนาะระยะตั้งฉากของมันก็คือระยะนี้นะครับสองบวกสองเป็นสี่นะครับแล้วก็เอ่อมันทำให้หมุน ตามเข็มนาฬิกาเนาะ ไม่ใช่ทวนทวนทวนเข็มนาฬิกาครับพูดผิดโทษทีนะครับอ่านี่นะหกสิบ cos cos สี่สิบห้าเนาะทำให้หมุนทวนเข็มนาฬิกาเนาะก็เลยเป็นบวกนะครับ หกสิบ cos สี่สิบห้านะครับ คูณกับระยะตั้งฉากของมันนะครับก็คือ ระยะนี้เนาะสองบวกกับสองเป็นสี่นะครับ แล้วก็ อีกแรงหนึ่งเนาะก็คือ หกสิบไซน์สี่สิบห้าเนาะ อ่ามันก็เป็นตามเข็มนาฬิกานะครับ อ่าตามเข็มนาฬิกาเนาะจับจุด O เป็นจุดหมุนไว้นะครับแล้วก็ดูว่าแรงหกสิบไซน์สี่สิบห้าเนี่ยทำให้วัตถุเนี้ยมีการโน้มเอียงของการหมุนในทิศทางใดเนาะ ก็เป็นตามเข็มนาฬิกาก็จะเป็นลบนะครับหกสิบไซน์สี่สิบห้านะครับ หกสิบไซน์สี่สิบห้านะครับคูณกับระยะตั้งฉากของมันจากจุดหมุนถึงแนวแรงเนาะอันนี้แนวแรงตรงนี้เนาะจุดหมุนอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วตั้งฉากก็คือสองบวกห้านี่เองนะครับก็คือเจ็ดนั่นเองนะครับ อ่าก็คำนวณออกมาเนาะ ได้เป็นลบสองร้อยสามสิบเจ็ดนิวตันเมตรเนาะ อ่าอันนี้ ติดลบก็คือโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกานี่เองเนาะ ก็คือโมเมนต์ลัพธ์เนี่ยมีทิศทาง ตามเข็มนาฬิกาเนาะเพราะเราให้ตามเข็มนาฬิกาเป็นลบนะครับส่วนทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวกเนาะ ส่วนแรงแปดสิบตัวนี้ กับสี่สิบตัวนี้นะครับไม่ไม่ไม่ต้องนำมาคิดเนาะเพราะแรงมันผ่านแนวจุดหมุนพอดีเนาะไม่สามารถหาระยะ D ได้เนาะ จากแนวแรงถึงจุดหมุนนะครับก็เลยสองแรงเนี้ยก็เลยไม่ต้องนำมาคิดนะครับทั้งสี่สิบทั้งแปดสิบ นั่นเอง อันนี้คือโมเมนต์ลัพธ์เนาะ เอ็ม โอ นะครับ โอเคคราวนี้เราก็จะมาหาค่า D นะครับ อ่า จาก เอ็ม โอ เนาะเท่ากับ R นะครับคูณ D นะครับ ฉะนั้น D เนาะก็คือ เอ็ม โอ เนาะ หารด้วย R นี่เองเนาะ R คืออะไรก็คือแรงลัพธ์ตัวนี้นะครับ หนึ่งสี่แปดจุดสามเนาะ หนึ่งสี่แปดจุดสามเนาะส่วนเศษข้างบนก็คือโมเมนต์เนาะซึ่งอันนี้นะครับ เขาให้เป็นค่าสมบูรณ์นะครับสอง สาม เจ็ดนะครับเราจะได้ระยะ D นะระยะ D นี้คืออะไรครับก็คือ ระยะที่จากจุดหมุนถึงแนวแรงลัพธ์นี่เองนะครับ หนึ่งจุดหก นะครับก็คือมันมีระยะห่างเนี่ย ออกจากจุดหมุนไป หนึ่งจุดหก เมตรนะครับแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยจะเกิดแรงแนวแรงลัพธ์เนาะ ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดสาม นิวตัน อ่าผ่านนั่นเองเนาะ อ่าซึ่งไอหนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดสาม นิวตันเนี่ย มันทำมุมกับแกน x เนาะ หกสิบสามจุดสอง ตามที่เราอ่าคำนวณค่ามุมที่มันกระทำนั่นเองเนาะก็คือเป็นปริมาณเวกเตอร์เนาะซึ่งอย่างที่ทราบกันเนาะปริมาณเวกเตอร์เนี่ยจะต้องทราบทั้งขนาดของมันเนาะว่ากี่นิวตันเนาะแล้วก็ทิศทางนะครับ อ่าก็คือขนาดและทิศทางเนาะทิศทางก็ทำมุม หกสิบสามจุดสอง เนาะแล้วก็ขนาดคือ หนึ่งสี่แปดจุดสาม นิวตันเมตรนั่นเองไอ้นิวตันธรรมดาเนาะ อ่าก็จะได้ คำตอบมานะครับ อ่าก็บทสองก็ สมการที่ใช้เนาะ ตามนี้เลยเนาะก็คือ หนึ่งเนาะหา อาร์ เอ็กซ์ ก่อนเนาะ สองหา อาร์ วาย เนาะ สามหา R เนาะ สี่หา เตต้าเนาะคือมุมนะครับ แล้วก็ ห้าเนาะหาโมเมนต์เนาะ ห้าหาโมเมนต์แล้วก็สุดท้ายหกนะครับ หาระยะเนาะ จาก แรงรับถึงจุดหมุนนะครับว่ามีระยะเท่าไหร่ซึ่งบางทีคำถามเขาอาจจะไม่ได้ถาม ถึงต้องหาถึงหกขั้นนะครับอาจจะบางทีสัก สี่ขั้นก็จบแล้วก็ก็ได้นะครับ อ่าโอเคก็อันนี้ จะเป็นโจทย์ที่จะให้ทำเนาะ ก็เอ่อเหมือนเดิมนะครับใคร วันนี้ใครทำเสร็จก็กลับได้ นะครับโจทย์นี้นะครับ <laughs> อ่าใครทำเสร็จก็กลับได้เดี๋ยวผมอธิบายโจทย์ให้ฟังเนาะ เขาบอกว่า เอ่อ in raising raising ว่ายกนะครับหรือหรือดึงนะ R A I S I N G เนี่ย raising แปลว่ายกหรือดึงนะครับยก หรือดึงนะครับ
ได้เวลาจริง
In raising the pole from the position show นะก็คือไอเสาเนี้ยมันมีเชือกอยู่เชือกคือเส้นปะ T นะครับ ก็คือเราจะดึงไอเสาเนี่ยขึ้นขึ้นข้างบนเองเนาะ The tensile T นะครับ in the cable must support a moment about O of เจ็ดสิบสองกิโลนิวตันเมตร Determine the T ก็คือ แรง T ที่ใช้ในการดึงเนี่ย คุณเป็นเท่าไหร่เนาะถ้าจุด O ตัวเนี้ย เกิดโมเมนต์นะครับขนาดเจ็ดสิบสองนิวตันเมตรนะครับ กิโลนิวตันเนาะไม่พูดผิดกิโลนิวตันเมตรนะครับ อ่า ก็อันนี้คำถามแบบง่ายสุดเลยคิดว่าจุด O เนี่ย เกิดโมเมนต์ทวนเข็มหรือหรือตามเข็มฮะ จุด O ถ้าดูจากภาพนี้
ตามเข็ม
ตามเข็มนาฬิกา
เราต้องดึงทวนเข็มให้มัน
อ่าจับจุด O ไว้เนาะแล้วก็ดูว่าแรง T เนี่ยมันทำให้เกิดการโน้มเอียงแบบหมุนตามเข็มหรือทวนเข็ม ทวนเข็มใช่ไหม อ่าทวนเข็มเนาะ ดังนั้นเนี่ยภาพมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ คือมีเสาอยู่นะครับ ตรงนี้คือจุด O นะครับ O ตรงนี้มุมหกสิบ องศาเนาะ แล้วก็ตรงนี้ แรง T นะครับ อ่า ตรงนี้สิบเมตร นะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้คือ สามสิบเมตร นะครับ อ่ะ ตรงจุด O ตรงนี้เกิดโมเมนต์เนาะ โมเมนต์ทวนเข็มนะครับเจ็ดสิบสองจุด เจ็ดสิบสองกิโลนิวตันเมตรเนาะ หนึ่งจุดสองกิโล นิวตันเมตรเนาะ หาว่า T เนี่ย ควรจะมีค่าเท่าไหร่เนาะเพื่อที่จะ ให้จุด O เนี่ยมีโมเมนต์เนาะ ขนาดเจ็ดสิบสองกิโลนิวตันเมตรนะนั่นเองเนาะแล้วก็ระยะ ตรงนี้คือ สิบสองเมตรนะมีระยะด้วยนะครับ ที่อาจจะเขียน ที่ อ่าระยะตรงนี้คือสองเมตร อ่า โอเคครับก็ สามารถที่จะให้ เอ่อทำเป็นทีมได้เนาะก็คือ สามคนนะครับส่งหนึ่งงานเนาะแล้วก็อาจารย์ก็จะ เช็คเนาะ อ่าถ้าใครเสร็จแล้วครับ ก็กลับบ้านได้เนาะอันนี้คือกระดาษแล้วใครไม่มีก็มาหยิบได้นะครับ กระดาษในการ ได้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  คำตอบก็เขียนไว้นะครับ แปดจุดหกห้า กิโลนิวตันเนาะ
ใช่ใช่ตัวนี้แหละที่ฉันนั่งสอบเมื่อวาน